เออทุกคนเมื่อกี้ไปหาบลูซิเฟอร์มา ก็คือน้องบลูอะไปหาหมอมาแล้วก็เลยต้องอยู่แยกใช่ไหม แล้วแบบน้องอ้อนมากเลยทุกคนแบบว่า เหมือนไปคลินิกปุ๊บแล้วเขาเปลี่ยนแมวมาให้เลย <laughs> รู้สึกว่าเหมือนเปลี่ยนตัวไปเลยเพราะว่าแบบว่าปกติตอนอยู่ห้องแมวน้องจะแบบ นิ่งๆอยู่คนเดียวอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่พอมาอยู่ห้องแยกปุ๊บอะน้องก็คือแบบอ้อนมากแล้วก็แบบ อยากให้เกาอะไรแบบเนี้ย ก็เลยคิดว่าน้องแมวอาจจะกำลังเศร้าหรือเปล่าเพราะว่าอยู่คนเดียวแล้วไม่มีคนไปหาแต่ว่า พอเราไปหาน้องก็ดีใจ อืมใช่ไหม <laughs> น้องบลูซิโฟก็ต้องกินข้าวที่ไม่เหมือนข้าวของแมวตัวอื่นก็เลยต้องอยู่แยก ต้องอยู่แยกกันพี่ฮอบอกว่าต้องอยู่แยกกันตั้ง1 ปีเลยนะ แต่ว่าหนูคิดว่า คงไม่น่าต้องนานขนาดนั้นมั้ง แต่ว่าเหมือนข้าวที่บลูซิเฟอร์กินเป็นข้าวที่ผสมยาแน่นอนอะเหมือนตอนที่แพกกี้ไม่สบายก็ต้องกินข้าวแบบนั้น